โดน แล้ว ไอ้เย็นนี่ อย่างอย่างน้อยนู่นขึ้นเครื่องบินมาเผื่อไปประมาณครึ่งแมปอะ ต่างนะเขายังเหมือนเรื่องแบบนี้ เยนนิวเขาอยู่ที่โทรศัพท์หรือเปล่าเรื่องของเรื่องเนี่ย ชอบ นี่มันมันไม่น่าจะเข้านานขนาดนี้นะเยนนิว ไม่มี มีตัวมานี่หว่า สองคนสองคน ลงลงนี่แน่พี่บุราบวัดเลย เพื่อนบ้านเพื่อนอ่ะ โน่นโน่นโน่นไปทางไอ้บ้านสองชั้นไอ้ตึกแดงนู่นมันตั้งโดไว้อะ คือผมเข้าหัวผมแตกว่ะ อืม เป็นไงให้ผมอ้อมผมโดนเม็ดเดียวแตกเลย เลือดฉันไม่มี เอ่อป้าป่าครับป้าป่าป้าป่าไปโปรดไอ้สไนป์สกิกระสุนผมหน่อยครับ
เอายา ยายา เล่นเอครับ เอ ดับเบิลยู
ใช่ใช่ครับ
นะครับตาล่า
เอ้า หาสไนป์อีกกระบอกดีกว่า ไม่ไม่ ผมจะหาเล่นสไนป์อย่างเดียว แล้ว
ไม่มีอะไรครับพี่ไม่มี มีแต่ยากับเอ็มโฟ
สไนป์อยู่ไหนหมด ฉันอยากจะเล่นสไนป์ กระเป๋าสามมีใครได้ยังแน่มาให้แล้ว นี่ไงเพื่อนเราเจอแล้วกระสุน อ๋อ โอ้ย แค่ วงฟ้าอยู่ไหนวงฟ้าฉันอยากเจอวงฟ้า วงฟ้า โอ้ วงฟ้าอยู่คนละโยชน์เลย เอวิ่งครับเอ โอ้โหผมเจอแต่ผมลืมไปแล้วอยู่ตรงไหนอะ เพราะเราไม่ได้เล่นแรงนี่หว่าเราไม่อยู่นอกกรอบกันทำไม ปั๊ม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  ป้าป่าครับป้าป่า ป้าป่า
ใคร
เอ่อขอถามอะไรอย่างหนึ่งครับทำไมป้าป๋าถึงชอบเล่นตัวผู้หญิงครับ
<laughs> ผมเพิ่งเล่นนะพี่
ใช่เลิกแต่ตัวมันก็ดูแล้วมันน่าจะเติมมาหลาย <coughs> มันน่าจะเติมมาหลายหลายบาทเลยนะ
ครับ
เพิ่งเล่นเหรอ ใช่เหรอจะเชื่อได้เลยเนี่ย มีคนมาฟาร์มไปแล้วนี่หว่า ปาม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  มันอยู่ตรงไหนพี่ อยู่ตรงไหนอีกตัวนึงนะพี่ บันไดมันไปแล้วอะ ที่มันเจ็บหนักแล้วนะหน้าหน้าพระผา
สองตัวพี่สองตัว ขวาพี่ตัวนึงระวัง
ต้องให้ snipe ไปชาร์จเหรอเนี่ย โอ้โห
โอ้
โอ้
สุดยอด
พี่ร้านผมว่าพี่ร้านผมโอ้โห ลูกกระสุน snipe หมดอ่ะ เอาเอาเอา พี่เอากระสุน snipe ออกมายัง เดี๋ยวผมจะไปดูศพอื่นเลย ยังไม่ได้ดูศพอื่นเลย ลงมา โอ้โห ไง ไง เฮ้ยมีคา เล่นคาดีกว่า นี่แหละเล่นคานี่แหละดีละ เอาไปขับยิงดีกว่า สวัสดีครับสวัสดีครับ เอเวล่าพี่มีไอ้บอลเปล่า เอาหรือเปล่า มาเอาที่ผมไปอีกก็ได้มาอีกสองลูกอ่ะ หน้าหน้าหน้าโรงงานตั้งไอ้วอลอยู่พี่ พี่ยิงเจาะ พี่ยิงเจาะโอ้ไม่ทันละเข้าโรงงานไปละ อยู่ในโรงงานพี่ ต้องขึ้นป้อมแล้วล่ะอยู่ไม่ได้ละ ยังยัง พี่โรงงานออกแล้วนะ อยู่ไอ้ตรงตู้คอนเทนเนอร์ที่ ที่พี่เก็บศพอยู่เมื่อกี้ที่เอาลูกกระสุนให้ผมอะ เอ้าผมไม่ได้มองอย่างนี้ โอ้อะไรวะยิงไม่ตาย ไม่ได้มองพี่ เฮ้ยยิงติดกระทะหมดเลย ใช่ใช่ผมเห็นแล้ว โอ้ สับไม่ออก ไม่มี โอ้ สับมั่ว มันเป็นโรคอีตัวข้างล่าง สับติดขัด ใช่ มันสับติดขัดด้วยพี่ มันสับไม่ลื่น